สหกรณ์การเกษตรเมืองปราจีนบุรี จำกัด ดำเนินโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพการดำเนินธุรกิจสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร และธุรกิจชุมชนรวม 2 โครงการ 1. โครงการส่งเสริมการปลูกข้าวแบบครบวงจร โดยสหกรณ์ประชาสัมพันธ์ให้สมาชิกที่ประกอบอาชีพทำนา เข้าร่วมโครงการ เพื่อสหกรณ์จะให้การสนับสนุนเงินทุนและปัจจัยการผลิตต่างๆ โดยมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 สมาชิกแจ้งความประสงค์เข้าร่วมโครงการจำนวน 480 ราย พื้นที่ 9,500 ไร่ ผลผลิต 4,456 ตัน ขั้นตอนที่ 2 ยื่นความจำนงขอกู้เงิน ขั้นตอนที่ 3 คณะกรรมการดำเนินการอนุมัติให้สมาชิกเข้าร่วมโครงการและอนุมัติเงินกู้ ขั้นตอนที่ 4 สมาชิกรับเงินกู้เพื่อเป็นทุนในการประกอบอาชีพ ขั้นตอนที่ 5 สมาชิกรับเงินกู้เป็นปัจจัยการผลิตเช่น ปุ๋ย ยาปราบศัตรูพืช ขั้นตอนที่ 6 สหกรณ์มีการติดตามการใช้เงินกู้ของสมาชิก ขั้นตอนที่ 7 สมาชิกแจ้งความประสงค์ขายผลผลิตต่อสหกรณ์ ขั้นตอนที่ 8 สหกรณ์เปิดจุดรับซื้อผลผลิตจากสมาชิก โดยมีผู้ประกอบการติดต่อรับซื้อผลผลิตต่อสหกรณ์ ขั้นตอนที่ 9 สมาชิกนำผลผลิตมาจำหน่ายให้สหกรณ์ โดยการหักชำระหนี้ที่มีกับสหกรณ์และจ่ายเงินสด 2. โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าวเปลือกเพื่อเลี้ยงไก่ชน ดำเนินการดังนี้ 1. ที่ประชุมคณะกรรมการดำเนินการวางแผนการผลิตจำนวน 5 ตัน 2. คัดเลือกข้าวเปลือกคุณภาพที่รับซื้อจากสมาชิก 3. สหกรณ์ดำเนินการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์และจัดทำบรรจุภัณฑ์ขนาดถุงละ 10 กิโลกรัม จำนวน 500 ถุง 4. ประชาสัมพันธ์การจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ข้าวไก่ชน เช่น ติดป้าย ไลน์ เฟซบุ๊ก เว็บไซต์สหกรณ์ 5. สหกรณ์วางจำหน่ายผลิตภัณฑ์ข้าวไก่ชน เช่น ศูนย์กระจายสินค้าสหกรณ์ เครือข่ายสหกรณ์ และกลุ่มเกษตรกร ร้านค้าชุมชน และผ่านร้านค้าจำหน่ายอาหารสัตว์ 6. สหกรณ์ทำบัญชีการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ข้าวไก่ชน 7. ประเมินผลโครงการ